สวัสดีเจ้าพวกคนบาปทั้งหลายพวกนายชอบเลือดความรุนแรงและสิ่งเสพติดทางเพศใช่ไหมล่ะ
อ้าวป๋าขาหนู ขาเธอได้ยะ ใครมันจะประจำได้หมดเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้วนั่นคือสาเหตุที่พวกนายอยู่ที่นี่ไง แต่ถ้าผมบอกพวกคุณว่ามีสถานที่ที่หนึ่งที่ไม่มีสิ่งเหล่านั้นอยู่เลยล่ะ ขอต้อนรับสู่ Hazbin Hotel โอกาสครั้งสุดท้ายของคุณที่จะแก้ไขตัวเองได้เริ่มขึ้นแล้ว แล้วคุณคิดว่าไงล่ะ
โทษทีนะ แต่นั่นมันเชี่ยอะไรวะนั่น
ใช่ นิดนึง สถานที่นี้จะเป็นเหมือนโอกาสครั้งที่สองเพื่อที่จะให้คนบนสวรรค์ได้เห็นว่าคนในนรกก็สามารถไถ่บาปได้ ดีค่ะคุณ
ประธานสไป
Have you ever wanted something that was so clear in your mind that you could taste it?
แกอยากจะช่วยพวกบาปเหรอน่าขำเป็นบ้าเลยวะ
A feeling like a rumbling in your gut.
ฉันแค่หวังว่าสิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่มันจะได้ผล
บ้าไปแล้วเรื่องไง
อ่ะ ถือนี่
เลยโอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้า
For the first time in my life,
เชี่ยอะไรวะ
before this, ready to be
พวกเรามีเวลา 24 ชั่วโมงก่อนที่การกวาดล้างจะเริ่มไปทำงานของเรากัน
Oh, I kind of feel unsteady now. I need to be ready for this.
พวกแม่ต้องตายให้หมด <laughs> พวกมันต้องตาย
We'll show heaven a fight they won't forget. It is time to lend a hand against the angels and their deadly threat.
คงถึงเวลาบอกทุกคนแล้วสินะ ว่าทำไมผมถึงอยู่ที่นี่
I really hope that I'm ready for this.
ฉันคือแบ็กแมนที่ไม่เคยได้รับอ้อมกอดจากใคร เป็นเด็กไร้เดียงสาที่สามารถฆ่าแกได้ทุกเมื่อ ใครเขียนบทวะเนี่ย
เยี่ยมเลยใช่ไหมะ พูดต่อสิ